กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ซีเมน เอฟ ซี หรือมอน เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ โดยกับผมอุยนะครับเนาะนะครับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็จะมาเรียนแจ้งนะครับหลังจากที่นะครับเมื่อวานนี้นะครับอุยนะครับเนาะ ได้ไปค้าไปขายนะครับเนาะได้อยู่เนาะกินมานะครับเนาะนะครับ ฝนก็ได้ตกเบิดมือพี่น้องของก็ขายยากนะครับเนาะอันนี้มาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี หรือพ่อพี่น้องนะครับผู้ในการค้าการขาย ได้ ผู้เขารับชมได้เขาไปนะครับฟังนะครับได้รับทราบกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศในตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงนะครับเนาะ เที่ยงนะครับเนาะนะครับ ครับบรรยากาศในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเที่ยงนะครับเนาะนะครับอันนี้คือมาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้องนะครับผู้ในการค้าการขายนะครับเนาะทางซีกิ่งอำเภอนะครับหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับเนาะ กิ่งอำเภอต่างๆนะครับที่วีได้ไปสัญจรได้ไปค้าไปขายนี่เนาะกินนะครับให้พ่อพี่น้องได้อยู่ได้กินกันนะครับนะ นะครับ ในราคาโรงงานนะครับหรือว่านะครับเนาะนะครับในราคาย่อมเยานะครับผู้มีก็สามารถลดได้โอนได้สแกนได้ทุกๆท่านนะครับทั่วเมืองอุดรนะครับเนาะนะครับ เรียนแจ้งนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับผู้นู้นได้รับทราบนะครับทางกิ่งอำเภอเพ็ญก็ดีอำเภอผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะนะครับ หรือตามสายงานโรงงานต่างๆนะครับที่วีได้ไปค้าไปขายนะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับผู้อุดหนุนนะครับในการค้าการขายให้อยู่เนาะกินของวีด้วยดีเสือมากขอบคุณขอบคุณในหลายๆกันแล้วนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะนะครับ ก็เหตุการณ์นะครับในมื้อคืนนี้นะครับเนาะในช่วงตีสามตีสี่นะครับเนาะ นะครับต้นไม้นะครับเนาะนะครับนี่แหละเพิ่นว่านะครับเนาะ ต้นไม้นะครับอายุหลายขึ้นนะครับก็ต้องล้มต้องเท้านะครับเนาะคือจังคนนะครับเนาะนะครับอายุหลายขึ้นนะครับก็ต้อง ล้มต้องเจ็บต้องป่วยต้องจากไปเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับ ต้นไม้นะครับล้มขวางทางนะครับเนาะนะครับอุยก็ต้องได้ฟันออกนะครับในมือนี้นะครับเนาะ ก็ต้องหาที่เราทำนะครับหลังจากที่นะครับเนาะ อุยได้หยุดนะครับพักนะครับการค้าขายไปในมือนี้นะครับ ก็คือวันเสาร์นะครับเนาะนะครับก็ได้ฟันไม้ฟันไหลออกนะครับเนาะนะครับจากถนนหนทางนะครับเนาะนะครับมาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบกันกันแล้วกันสำหรับในวันนี้กันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะโอเคครับผมกราบสวัสดีครับ